ถ้าคุณอยากให้ชีวิตสำเร็จได้ไว คุณต้องปล่อยวางเรื่องบางเรื่องที่คนทั่วไปทำไม่ได้ สังเกตดูนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าคุณเคยผ่านประสบการณ์ที่ตั้งใจทำงานอย่างหนัก ทุ่มเทสุดๆแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาในชีวิตเข้ามาเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งเกิดความรู้สึกเครียดเหนื่อยท้อไปต่อไม่ไหว พยายามจะคิดบวกแล้ว แต่บางครั้งก็ทำไม่ได้ คุณลองมาดูวิธีคิดของคนที่เขาสำเร็จจริงๆกันดูครับ มันมีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับเอดิสันครับ จำได้ไหมครับ นักประดิษฐ์หลอดไฟที่มีชื่อเสียงระดับโลก อยู่ดีไม่ว่าดีโรงงานที่ยิ่งใหญ่ที่มีมูลค่าเป็นหลักล้านของเอดิสัน เกิดไฟไหม้ทั้งโรงงาน คุณรู้ไหมครับเอดิสันทำยังไง เขากลับยืนมองดูไฟไหม้อยู่อย่างนั้นครับ แล้วก็บอกให้ลูกชายเนี่ยไปเรียกภรรยามาดูโดยพูดว่าให้แม่มาดูด้วย โอกาสที่ได้เห็นไฟไหม้ใหญ่ขนาดเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย หลังจากนั้นเอดิสันก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า ถึงแม้ผมจะอายุเกิน 67 ปี แต่ผมจะเริ่มต้นใหม่ทันทีพรุ่งนี้ คืนนี้เราเสียหายหนักมาก แต่พรุ่งนี้เราจะเก็บกวาดซากทั้งหมด เมื่อพื้นเริ่มเย็นเราจะสร้างโรงงานใหม่ทันที รุ่งเช้าเอดิสันก็สร้างโรงงานใหม่ทันทีครับ และเขาก็ไม่ได้ไล่พนักงานออกสักคน เขาฟื้นฟูโรงงานมาได้จนสำเร็จในที่สุดครับ เหตุการณ์ครั้งนี้มันสอนให้เราได้คิดว่า ถึงแม้คุณจะเจอปัญหาชีวิตหนักแค่ไหนก็ตาม คุณอาจจะเสียใจอยู่กับมันได้ แต่คุณจะไม่เสียเวลาอยู่กับมันนาน เพราะว่าคนที่เขาอยากสำเร็จในชีวิต เขาจะออกจากความทุกข์ในเวลานั้นได้เร็วที่สุด คือถ้าเป็นคนทั่วไปที่เจอปัญหาชีวิตแบบเอดิสัน แล้วไม่ได้ฝึกควบคุมอารมณ์และจิตใจ อาจจะช็อกเป็นเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้ คำถามคือถ้าเป็นตัวคุณเองอะสภาพจิตใจของคุณจะฟื้นตัวได้เร็วแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะปล่อยวางเรื่องนั้นได้เร็วแค่ไหน มันก็เหมือนกับวันนี้คุณอยากจะเอื้อมมือไปหยิบเงินในกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง แต่พอมาดูมือทั้งสองข้าง คุณกำมือไว้แน่นมาก ไม่มีทางที่คุณจะหยิบเหรียญหรือแบงค์จากกระเป๋าตังค์คุณได้เลย นอกจากว่าคุณจะปล่อยมือทั้ง10ให้เป็นอิสระ อย่าเข้าใจผิดนะครับ การปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่การหนีปัญหา อย่างบางคนเนี่ยพอเริ่มต้นทำงานทำธุรกิจ แล้วไปเห็นเพื่อนหรือคนอื่นทำธุรกิจสำเร็จก่อน มีเงินมากกว่าตัวเอง แล้วก็มาพร่ำบ่นกับตัวเองว่าคนอื่นน่ะเขามีบุญวาสนามาดี ส่วนฉันน่ะมันทำบุญมาน้อย ชาตินี้ก็เลยสำเร็จช้ากว่าเขา ฮัลโหลครับ อยากจะปลุกให้ตื่นตรงนี้ คุณกำลังยึดติดอยู่กับอดีตชาติของตัวเองอยู่หรือเปล่า ทำไมล่ะครับ ถ้าคุณเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด สมมติว่าชาติที่แล้วทำบุญน้อย หมายความว่าคุณจะต้องยอมรับความยากจนในชาตินี้เหรอครับ เป็นไปได้ไหมที่คุณจะสร้างชีวิตใหม่ในชาตินี้ ถึงจะมีบุญน้อยบุญมากจากชาติที่แล้ว เราก็ไม่ควรจะกินบุญเก่าป่ะครับ สร้างใหม่ทำใหม่ในชาตินี้ซะ อย่าเพิ่งไปผลักภาระให้กับภพชาติเวร รับผิดชอบตัวเองตั้งแต่ชาตินี้เถอะ ไม่งั้นชาติหน้าก็กลับมาพูดประโยคเดิมแหละ โอ๊ย ชาติที่แล้วฉันทำบุญน้อย สุดท้ายก็กลับมาบ่นเหมือนกับชาตินี้เหมือนเดิมนึกออกปะ ให้คุณปล่อยวางอดีตชาติของตัวเอง แล้วมาโฟกัสที่ปัจจุบันชาติตอนนี้ มีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับที่ทำให้คุณเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย คุณลองฟังเรื่องนี้แล้วเอาไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของตัวเองดู คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆในอาชีพวิทยากรเนี่ยทำมาได้สักพักก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักทั้งๆที่เขาเริ่มต้นสร้างชีวิตพร้อมกันกับเราอะแต่ทำไมเขาสำเร็จได้ไวได้เร็วกว่าอะ เด็กรุ่นใหม่บางคนน่ะสร้างชีวิตสร้างธุรกิจที่หลังเราได้ซ้ำแต่แซงหน้าเราไปแล้ว จนกระทั่งเราได้เจอรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเลยคุณเอ้ยตอนแรกๆก็คุยเล่นๆอยู่ดีๆแล้วก็ดึงดราม่าน่าเศร้า คุยไปคุยมาไปเจออยู่ปมหนึ่งที่ค้างอยู่ในใจแล้วส่งผลกระทบต่อชีวิตใหญ่หลวงมากคุณ ในตอนนั้นเนี่ยสมัยอยู่โรงเรียนประจำในช่วงม.ต้นม.ปลายนี่แหละ ผมเนี่ยเห็นครูคนหนึ่งที่เขาดูแลเพื่อนๆผมในรุ่นเดียวกันเนี่ยดีมากเลยพอถึงวันเกิดเขา เราก็อยากจะตอบแทนบุญคุณด้วยการแบบจัดงานวันเกิดให้ จำได้ว่าตอนนั้นน่ะทุ่มเทเหมือนเป็นแม่งานเองเลยรวบรวมเงินจากเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อของขวัญให้ครู คือในตอนนั้นน่ะผมก็เป็นหัวหน้าพิธีกรของโรงเรียนด้วยแหละเรารักการพูดเป็นชีวิตจิตใจครั้งไหนที่เป็นพิธีกรเนี่ยเราจะมีความสุขมากเลยแต่คุณรู้ไหมครับอยู่ดีๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งมากระซิบข้างหูว่าเฮ้ยแกมีเรื่องมาบอกว่ะ ครูอ่ะเขาบอกว่า ถ้าแกขึ้นเป็นพิธีกรอ่ะครูเขาจะไม่มางานวันเกิดว่ะ พอได้ฟังเท่านั้นแหละคุณเอ้ย จำความรู้สึกตอนนั้นได้เลยว่าน้อยใจมากๆน้ำตาเนี่ยตกในไปแล้วคิดต่างๆนานาเฮ้ยครูไม่รู้หรอเนี่ยว่าเราทุ่มเทจัดงานให้ครูมามากแค่ไหน กัดฟันอะแล้วก็ยกไมค์ให้กับคนอื่นเป็นพิธีกรแทนวันนั้นก็นั่งเศร้าอยู่หลังห้องดูเขาจัดงานวันเกิด คุณเชื่อไหมว่าความน้อยใจในวันนั้นเนี่ยมันทำให้เราสรุปเอาเองว่าใช่สิครูอ่ะไม่เห็นใจผมสักนิดว่าผมมาชอบการพูดแค่ไหน วันนี้ครูไม่สนับสนุนผมทั้งที่ผมเนี่ยสนับสนุนครูมากในเมื่อครูไม่ชอบการพูดของผมในครั้งนี้สักวันหนึ่งเนี่ยผมจะทำให้ครูได้เห็นว่าผมสามารถพูดแล้วมีคนฟังมากกว่านักเรียนรวมกันทั้งโรงเรียนนี่อีก คิดกับตัวเองในใจแบบนี้ตลอดเวลาคุณ กลายเป็นว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย ช่วงแรกๆของการเริ่มต้นอาชีพวิทยากรเนี่ยผมตะบี้ตะบันพูดเพราะต้องการให้คนยอมรับเราอย่างเดียวเลย ได้ยินเสียงปรบมือของผู้คนแล้วมันทำให้เราภูมิใจในตัวเองไง มันตอบสนองปมในใจเรามากเลย แต่คุณรู้ป่ะช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยปมในใจเรามันทำงานตลอดเวลาครับ เราแทบไม่ได้คิดในเรื่องของธุรกิจเลยคุณบรรยายการกุศลทั้งนั้นงานฟรีเพียบเอาง่ายๆนะเงินจากการเป็นวิทยากรเนี่ยยังน้อยกว่าการที่เราไปรับจ็อบทำงานอื่นอีกเยอะเลยคุณสุดท้ายพอเราคุยกับพี่คนนั้นเราก็ได้พบว่าอ๋อ ปมในอดีตที่เราไม่ปล่อยวางเนี่ย มันทำให้เราเป็นคนที่ขาดแคลนการเป็นที่ยอมรับอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คนอื่นเขาไม่ได้เป็นหนักเหมือนเราไง เขาก็เอาเวลาไปโฟกัสงานโฟกัสธุรกิจจนสำเร็จไปแล้ว พอฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณเองเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับคนในอดีตที่มาทำร้ายจิตใจคุณ หรือจะเป็นคนที่คุณเจอในปัจจุบันก็ตามแต่นะ คุณจะปล่อยวางมันได้ยังไงครับ ตั้งสมาธิแล้วฟังประโยคที่สำคัญต่อจากนี้ให้ดีนะครับ รุ่นพี่คนนี้เขาก็ถามผมถึงเหตุการณ์ในอดีตว่า เจตนาของครูคนนี้จริงๆคืออะไร ถ้าเขาไม่ต้องการให้เราพูดเนี่ย นั่นหมายความว่าเราอาจจะพูดไม่ดีในสายตาเขา เขาก็แค่อยากให้เราเป็นคนที่พูดได้ดี แต่เราทำไม่ได้ แสดงว่าเจตนาของเขาคือ ครูคนนี้ต้องการให้เราพูดได้ดีตามมาตรฐานของเขา แต่ในเหตุการณ์ที่เขาฝากเพื่อนมาบอกเราเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเจ็บปวด เอาจริงๆ ครูอาจจะไม่ได้เรียนรู้ศิลปะการสื่อสารที่ดีพอ เขาก็แค่มีเจตนาที่ดี แต่อาจจะสื่อสารผิดวิธีก็เท่านั้น คือได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมันเคลียร์ใจแบบโล่งมากๆ เพราะเราให้อภัยเขาได้ครับ นี่ไงมันเรียกว่าการปล่อยวาง ใครจะไปรู้ว่าแค่ความสัมพันธ์ที่มันกระทบกระทั่งกันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบมาถึงในเรื่องของการงานการเงินเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยให้คุณจำไว้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อมันได้ ไม่ว่าคุณจะเจอคนที่เขาเคยทำร้ายคุณหนักหนาแค่ไหนเนี่ย แม้มันจะเจ็บปวดถึงขั้นที่ไม่อยากจะให้อภัยเขาเลย จนเกิดคำถามว่าทำไมต้องให้อภัยมันด้วย มันสมควรได้รับคำตอบก็คือมันก็เพื่อตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะการให้อภัยมันก็คือการเยียวยาบาดแผลในใจของตัวคุณเอง ชีวิตที่ปล่อยวางได้ทำอะไรก็สำเร็จครับ อยากให้คุณได้ตกผลึกกับเรื่องสุดท้ายเอาไว้ใช้งานในชีวิตของคุณครับ มีชาวนาคนหนึ่งหลังจากที่ไปทำความสะอาดคอกม้าเสร็จแล้ว เขาก็ออกมาแล้วพบว่านาฬิกาของตัวเองเนี่ยได้หล่นหายไป นาฬิกาพกเรือนนี้มีความหมายต่อเขามากเลยครับ เพราะว่าเป็นของขวัญที่แม่ให้เขาไว้ก่อนตาย เขารีบวิ่งกลับไปที่คอกม้า หรือหาจนแทบจะพลิกแผ่นดินแต่ก็หาไม่เจอครับ เขาเดินออกมาจากคอกม้าด้วยเหงื่อที่ท่วมตัว มองไปข้างหน้าเนี่ยเห็นมีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่ เขาเลยคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราน่าจะแก่แล้วแหละ ลองให้เด็กกลุ่มนี้มาหาดูซิ ก็เลยเรียกเด็กกลุ่มนั้นมา นี่เด็กๆ ถ้าใครหานาฬิกาของลุงเจอเนี่ย ลุงจะให้เงิน1เหรียญเท่ากับ30 บาทไทยนะครับ เด็กน้อยเหล่านั้นก็พากันวิ่งเข้าไปในคอกม้าจนเวลาผ่านไปนานมากๆเลยแต่เด็กๆก็ยังหาไม่เจอ สุดท้ายเด็กๆก็เดินกลับออกมาจากคอกม้าทีละคนแล้วก็มีสีหน้าที่ผิดหวังมากๆเพราะว่าไม่มีใครหาเจอเลยสักคน ชาวนาเห็นดังนั้นก็ถอดใจอยากจะเลิกและ ขณะนั้นเองก็มีเด็กอยู่คนหนึ่งกระซิบข้างหูลุงว่าเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูอีกครั้งหนึ่งนะแต่คราวนี้ขอให้ผมเข้าไปคนเดียวเท่านั้น ชาวนามองตามหลังเด็กคนนั้นไปอย่างไม่มั่นใจครับเพราะคิดในใจว่าโอ้โหนี่หากันแทบพลิกแผ่นดินละยังหากันไม่เจอลำพังแค่ตัวคนเดียวจะไปหาเจอได้ยังไงเนี่ย เด็กคนนั้นเข้าไปนานมากๆแต่ก็ยังไม่ออกมา ชาวนาก็รอจนสิ้นหวัง อยู่ดีๆเด็กก็เดินออกมาจากคอกม้าแล้วยื่นนาฬิกาให้ลุง ชาวนาดีใจมากเลยแต่ก็แปลกใจมากเลยถามกลับไปว่า นี่เจ้าเด็กน้อยเจ้าหาเจอได้ยังไง เด็กชายเลยบอกว่าพอเข้าไปข้างในเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่นั่งเงียบๆอยู่ที่พื้นไม่นานผมก็ได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกจากนั้นเนี่ยผมก็เดินเข้าไปตามเสียงแล้วผมก็เจอนาฬิกาเรือนนี้ เป็นยังไงบ้างครับจากเรื่องนี้คุณจะเห็นได้ว่าในบางครั้งชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเจอปัญหาและความวุ่นวายเยอะมากเลย เราเจอปัญหาหนักถึงขั้นที่ว่าเครียดเหนื่อยท้อไปต่อไม่ไหว วิธีง่ายๆคือคุณแค่ปล่อยวางปัญหาสักพักหนึ่ง ปล่อยวางให้จิตใจสงบสบายแล้วค่อยกลับมาทำใหม่เพราะใจที่มีพลังทำอะไรก็สำเร็จครับ ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ feedback แสดงความคิดเห็นกันหน่อยใต้โพสต์นี้นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่และชอบฟังเกี่ยวกับจิตวิทยาการคิดบวกต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้คุณเพิ่มเติมนะครับอยู่ช่องนี้1เดือนรับประกันได้เลยว่าชีวิตของคุณจะพัฒนาไปไกลมากๆครับกด Subscribe กดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตพบกันใหม่กับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ